เสี่ยตาประกาศข่าวเศร้า สูญเสียคนสำคัญครั้งใหญ่ ต้องขอแสดงความเสียใจ เมื่อล่าสุดนั้นปัญญานิรันดร์กุลเจ้าของอาณาจักรเวิร์กพอยต์ประกาศข่าวเศร้าโพสต์อาลัย สูญเสียคนสำคัญครั้งใหญ่ เสี่ยตาปัญญานิรันดร์กุล พิธีกรและนักแสดงชาวไทย ประธานบริษัทเวิร์กพอยต์เอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดมหาชน เจ้าของอาณาจักรเวิร์กพอยต์ได้ชื่อว่าเป็นเสี่ยตา เป็นที่รู้จักของคนทั้งประเทศ ผลิตรายการที่มีชื่อออกมามากมาย เสี่ยตานั้นแต่งงานกับภรรยาวาสนานิรันดร์กุล มีลูกทั้งหมดสี่คนก็คือน้ำตาลปานวาด น้ำหอมปานตา น้ำทองปานฝัน และน้ำมนต์ปรวัตร ลูกชายคนเดียวของเสี่ยตาปัญญา และต้องขอแสดงความเสียใจเมื่อเสี่ยตานั้นได้ประกาศข่าวเศร้าสูญเสียคนสำคัญครั้งใหญ่ ย่าแต๋มของหลานๆ แม่แต๋มของลูกๆ หรือพี่แต๋มของพวกเรา ผู้ที่ตั้งแต่วันแรกพบเจอก็คือผู้ที่งามวาจางามกาย และรับรู้ได้ถึงความงามในใจ จวบจนปัจจุบันไม่รู้ลืม ส่งพี่แต๋มด้วยอาลัยรักและคิดถึงครับ